สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่หนึ่งห้าเก้า คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ เสี่ยงชะตาเสี่ยงโชคดู ดูซิว่า นะครับคนทั้งเจ็ดวันมีวันใดบ้าง ที่มีโชคลาภไล่ให้ครบเจ็ดวันเลยครับ นะครับดวงชะตาคนเกิดวันแรกนะครับถูกรางวัลที่เขาเรียกว่ารางวัลใหญ่ถูกเงินล้าน คนเกิดวันแรกตกตำแหน่งอะไรเปิดไพ่เป็นเดอะสตาร์ คนคนนี้ดวงดีคนนี้เฮงคนนี้รวยนะผมคนนี้จะประสบความสำเร็จร่ำรวยคนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแต่ว่าได้เงินมาก็ต้องตัดสินใจต้องแบ่งให้กับใครบางคนต้องพูดคุยต้องเจรจาต้องต่อรอง นะครับได้เงินมาตกตำแหน่งดีมากนะครับตกตำแหน่งรวย นะครับ The Star รวยยิ่งใหญ่นะครับท่านได้ปูแบบแผนไม่ดีมากในโชคชะตานะครับไม่ใช่รวยแบบมั่วๆซั่วๆคนเนี้ยคนเกิดวันจันทร์เขาเรียกว่าปูแบบแผนวางแผนไม่ดีบุญกุศลวาสนาเรียงมาเป็นตับ ถือว่าเป็นดวงดี นะครับผมดวงชะตาจะร่ำรวยแล้วก็แข็งแกร่ง แข็งแกร่งด้วยอำนาจบารมีวาสนาทำอะไรก็ประสบสำเร็จมันแข็งแกร่งกว่าชาวบ้านเขา นะครับผมบุญเนี่ยตกตำแหน่งที่ดี นะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองครับคนคนนี้จะมีโอกาสมีโชคลาภจากแดนไกลนำพาโชคลาภบารมีวาสนาถูกรางวัลใหญ่เงินล้าน นะครับผมรางวัลที่หนึ่งทำไมจะไม่ได้นะครับคนนี้รวยเฮงปังเสี่ยงทายออกมาดีมากๆเลยคนเกิดวันจันทร์ นะครับผมประสบสำเร็จแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับผมแล้วจะมีโอกาสเข้ามาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นรับเอาไว้ขอทำนายว่าคนเกิดวันนี้เฮงเป็นพิเศษ ครับมาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารเป็นอย่างไร นะครับคนเกิดวันอังคารเป็นอย่างไรคนเกิดวันอังคารตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยม นะครับผมถามว่ามีโชคไหมก็ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมถึงจะมีโชคนะครับอยู่ดีๆจะมีไม่ได้สำหรับคนเกิดวันอังคารเพราะท่านท่านแบบซื่อตรงนะครับผมไม่มีอะไรพลิกไม่มีอะไรบัดดัดแปลงบอกได้เลยได้ยากท่านจะถึงขั้นนอนไม่หลับเพราะฉะนั้นชีวิตมันต้องหาวิธี นะครับผมดิ้นรนนิดนึงนะครับผมทางด้านเรื่องโชคลาภนะครับไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ใช้คาถา นะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวจะดีเองมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อถึงเวลาโชคชะตาของท่านคนเกิดวันอังคาร นะครับในโชคชะตามีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะครับก็จัดแจงตามแบบแผนประเพณีทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองประสบความสำเร็จคนเกิดวันอังคารครับผมจะมีสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับซ้ายสามดาบด้านขวาสามดาบมันเหมือนโดนบีบบังคับอ่ะคนเกิดวันเนี้ย นะครับเหมือนกับคนโดนบีบบังคับอ่ะแล้วผมให้ทำยังไงนะครับโชคลาภมันบีบบังคับให้รวยได้เปล่าล่ะนะครับผมบีบบังคับได้รวยได้เปล่าโอ้โหแล้วผมมันมีมันมีปีศาจ ปีศาจมากลั่นแกล้ง ครับปีศาจมาทำให้เรารู้สึกย่ำแย่เพราะฉะนั้นเราก็สู้กับปีศาจมันได้ไหมเอาสู้ได้ด้วยนะเออแปลกมากเจ็ดไม้เท้าขึ้นมาเลย นะครับผมสู้ได้ด้วยท่านก็สู้กับมันสินะครับผมสู้มันปราบปีศาจหมู่มารแล้วท่านจะรวยไหมถ้าปราบเสร็จนะครับเอออาจจะว่าในลักษณะแบบรวยแบบงงๆนะครับผมรวยแบบงงๆนะครับผมชะตาชีวิตรุ่งโรจน์ประสมเร็จสมหวังดังใจหมายคนเกิดวันนี้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะสรุปให้ฟังนะนะครับผมฟังให้จบนะครับ แล้วผมมาดูคนเกิดวันพุธคนเกิดวันพุธอะไร นะครับตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับเทพเทวดาหนุนนำดวงชะตาเพราะฉะนั้นท่านอยากมีโชคลาภท่านไปขอเทพ นะครับผมถ้าท่านเชื่อไพ่หมอซันนะท่านท่านขอเทพนะครับขอเทพดวงชะตาบุญกุศลวาสนาเดี๋ยวจะเปิดเองนะครับผมคนเกิดวันนี้ได้เปรียบนะครับเงินล้านถูกรางวัลหนึ่งนะครับผมได้มาง่ายๆ ความประสมเร็จสมหวังดังใจหมายบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านสุขสมหวังดังใจหมายจะได้เงินมีความสุขคู่ครองจะเป็นเข้ากันเป็นปีเป็นคุยนะครับช่วยกันใช้ก็ได้นะช่วยกันใช้ช่วยกันช้อปปิ้งช่วยกันเจรจาต่อรองนะผมมันเข้ากันอ่ะนะผมช่วยกันโอ้โหสะใจนะผมได้เงินได้ทองเข้ามานะครับโชคชะตาท่านอาจจะเจอคนเขาเรียกว่าเพื่อนในลักษณะในสมัยเด็ก ครับในสมัยเด็กเข้ามานำพาโชคลาภเขาอาจจะไปเดินเข้าไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับท่านหนึ่งใบก็ได้ครับหรือใครก็ได้ครับผมอาจจะมีโชคลาภอย่างเช่นเพื่อนในสมัยเด็กต้องเจอก่อน มันต้องมีสัญญาณ นะครับ นะครับดวงชะตาตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาถูกรางวัลใหญ่ดวงชะตาเสี่ยงทายก็จะแช่มชื่น ประสบความสำเร็จร่ำรวยคนเกิดวันพุธเนี่ยได้เปรียบ ครับผมมันมีความมั่นคงและหัวใจจะพองโตอ่านคู่ประสบความสำเร็จ นะครับผมนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดโชคลาภเยอะแยะมากมายไม่จำเป็นจะต้องเป็นการงานอย่างเดียวไม่จำเป็นจะต้องเป็นเลขเสี่ยงนำโชคไม่จำเป็นจะต้องเป็นโน่นเป็นนี่ครับผมมันได้ทุกอย่างเลยเขาเรียกว่าคนนี้เขาเรียกว่าทำขึ้นอ่ะเขาเรียกเสี่ยงขึ้นเสี่ยงแล้วรวย นะครับเสี่ยงแล้วรวยนะครับผมเสี่ยงแล้วรวยนะครับผมแต่ปัญหาต่างๆก็มีต้องระแวดระวังเหมือนกันนะระแวดระวังครับเสี่ยงแล้วรวยครับผมมาดูคนเกิดวันพฤหัสบดีคนเกิดวันพฤหัสบดีเขาเรียกว่าหญิงใจเด็ดขาดตกตำแหน่ง นะครับผมถ้าพูดถึงถูกรางวัลเงินล้านเนี่ยเสี่ยงทายได้ไหมได้สิคนคนนี้ใจเด็ดขาด ถามว่ารวยไหมเอาเปิดดูสิแล้วผมจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเด็กเด็กจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นท่านจะเสี่ยงอะไรก็ดูกับคนอายุน้อยกว่า นะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผมตกตำแหน่งยาจกนะครับผมได้เงินได้ทองมานะครับผมต่อเมื่อท่านเจอปัญหารุมเร้า เขาเรียกว่าดวงทุกขลาภนี่ นะครับผมจะเจอเรื่องร้ายจนถึงสุดสุดท้ายคนนี้เขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จะล่วงลงไปก็ล่วงไม่สุดมันก็กระโดดขึ้นมาทุกครั้ง สังเกตดูในโชคชะตาของคุณถ้าล่วงลงไปสุดๆแล้วมันกระเด้งขึ้นมาเฉย นะครับคนคนเกิดวันนี้ไม่ธรรมดานะครับผมแต่ว่าปัญหาเข้ามาก็ลุมเยอะนะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าลุมลงไปล่วงสุดแล้วจะดีดขึ้นมาก็เรียกว่าแมวเก้าชีวิต ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คนเกิดวันพฤหัสบดีไม่ธรรมดา ครับมาดูคนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์เดอะซันเลยครับผมแสงสว่างบังเกิด ส่องมาเขาเรียกว่าตกตำแหน่งถูกเงินล้าน ครับผมเสี่ยงทายก็จะประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับแต่ได้มาเนี่ยมันให้คนอื่นหมด ท่านได้เงินมาเท่าไหร่ท่านก็ให้หมดท่านก็แจกหมดท่านจะทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ ครับผมแล้วได้มาแล้วจะได้อะไรล่ะ ครับผมได้มาท่านต้องใช้เองนะไม่ใช่ให้คนอื่นหมดมันตกตำแหน่ง Six Six Pentacle ครับผมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับมันจะเกิดความมั่นคงถ้าท่านให้แล้วท่านจัดแจงให้ถูกต้อง แล้วถ้าท่านทำตามแบบแผนประเพณีถูกต้องตามหลักศาสตร์ของ นะครับดวงชะตาของท่านท่านก็ควรที่จะต้องทำสิ่งดีๆทำคุณงามความดีครับผมแต่ว่าไม่ใช่ให้หมด ให้หมดเหลือตัวตัวเปล่าเล่าเปลือยแล้วใครจะเอา ครับเหลือแต่เหี่ยวๆนะครับเสร็จแน่นอน นะครับผมเพราะฉะนั้นโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเนี่ยตกตำแหน่งที่ดีตกบุญกุศลจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับผมเก็บเงินเก็บทองเอาไว้ให้ตัวเองจะได้บุญนะครับคนที่รักตัวเองน่ะได้บุญที่สุดนะครับรักคนอื่นรักรองลงมา ครับถ้าท่านไม่เก็บให้เหลือให้ตัวเองเลยมันจะได้บุญได้ยังไงมันต้องรักตัวเองและบุญกุศลวาสนาเด็กอีกแล้วจะนำพาโชคลาภมาให้ นะครับเด็กจะนำพาโชคลาภมาให้ตกตำแหน่งความตึงเครียดนะครับผมก็มีเครียดบ้างแหละแบกภาระโอ้โหไม่น้อยนะเนี่ย ครับผมโอ้โหขาดจุดประสงค์อีกโอ้โหนะครับแต่ว่าครบทุกอย่างตึงเครียดขาด มีภาระ ขาดจุดประสงค์แล้วจะกลับมารวย ดวงชะตาหมุนเวียนวนไปนะครับแต่ว่าเวลานี้ตกตำแหน่งรวย ครับผมถูกรางวัลเงินล้านครับผมเราเชื่อไปตามไพ่นะครับ มาดูคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์คนอายุน้อยหรือว่าเทพเทวดาฟ้าดินจะมาเปลี่ยนชะตาชีวิตคุณ ครับผมโชคชะตาท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้านรวยแบบไม่รู้ตัวบทมันจะรวย ครับผมบทจะเฮงบทจะปังนะครับคู่ครองก็จะมีความสุขไปด้วยทำอะไรก็จะแช่มชื่นนะครับผมพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาครับผมดีไปหมดแต่ว่าท่านต้องเหนื่อยอยู่คนเดียว นะครับท่านต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวท่านต้องประดิษฐ์ประดอยท่านต้องคอยสร้างท่านต้องขยันหมั่นเพียร ครับผมเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์เนี่ยนะครับผมร่ำรวยแต่ว่านะครับผมจะต้องดูแลคนอื่น ต้องดูแลพ่อแม่คนอื่นด้วยนะครับผมจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวท่านก็จะประสบความสำเร็จแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มีดดาบล้อมรอบ ครับผมมันอดทนอดกลั้นอดทนหน่อยแล้วกัน นะครับผมท่านต้องอดทนเอาง่ายๆท่านเกิดวันเสาร์ท่านอดทน ถ้าไม่อดทนก็เป็นยาจกเอาง่ายๆนะครับถ้าคนเกิดวันเสาร์อ่ะคนเกิดวันเสาร์เหนื่อยกว่าคนอื่นเขา นะครับผมจะต้องอดทนเป็นสิบเท่า นะครับผมถึงจะรวย นะครับผมไม่อดทนไม่รวยนะอุปสรรคมีเอาไว้อ้อมอย่ามีเข้าปะทะ นะครับผมบางคนห้าวเหลือเกินปะทะไม่เอาครับผมนะสำหรับช่องหมอซันอ้อมครับถ้าเชื่อตามไพ่หมอซัน ครับผมเดินอ้อมไปอย่าไปเดินตรงๆครับผมนะครับมีดดาบมีสองคมนะครับผมระวังจะบีดเขาเรียกว่าบาดถูก ครับผมบาดถูกก็ระแวดระวังแล้วกันนะครับแต่ว่าขอทำนายว่าคนเกิดวันนี้จะรวย ครับผมจะประสบเร็จ มาดูคนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดวันอาทิตย์นี่เขาเรียกว่าตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนายิ่งใหญ่เลย ครับผมตกตำแหน่งเลยเหรียญรางวัลที่หนึ่ง ครับผมบุญกุศลวาสนาจะร่ำรวยคนนี้จะเป็นไงบ้างอ่ะมาดูซิ ครับผมคนคนนี้นะครับประดิษฐ์ประดอยค่อยๆเก็บค่อยๆเกี่ยวค่อยๆอ่าค่อยๆค่อยๆปั้นปั้นแต่งปรุงแต่ง สารพัดจะทำทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนั่นนะครับผมก็ทำไปเรื่อยครับผมทำแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมทำแล้วก็อกหัก โอ้โหตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าอกหัก นะครับอกหักรักคุดเจ็บปวดรวดร้าวครับผม ครับผมรับคุดเปลี่ยนเจ็บปวดรวดร้าวแล้วก็จะมีคนใหม่เข้ามาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสิก็คนไม่ดีก็ออกไป ครับคนดีก็เข้ามา ครับคนไม่ดีเราไม่เอาครับผมเราเจอความสุขเนี่ยแต่ว่าเราเจอคนไม่ดีแต่คุณต้องเก็บเงินให้อยู่ครับผมถ้าเก็บไม่อยู่คนนั้นเขาจะโกงคุณไปพอโกงคุณไปคุณก็จะย่ำแย่แล้วก็จะเจอคนใหม่แต่คนใหม่เนี่ยเราก็ต้องมาบากบั่นต่อสู้เหนื่อยกับธุรกิจการงานการเงินแล้วก็จะมีลูกด้วยกันทำไล่ตามไพ่เลยนะขออนุญาตครับผมครับผมเหตุการณ์ต่างๆก็จะเกิดขึ้นแล้วก็จะมีคนอิจฉาร้ายเพราะว่าเงินเขาหมดแล้วก็จะกลับมาหาเรา ครับผมใครตรงกับชีวิตของท่านท่านคอมเมนต์บอกหมอซันแต่ว่าถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนั่งฟังสนุกสนุกนะครับตามไพ่ นะครับปัญหาต่างๆมันมีความสุขต่อเมื่อท่านจะจัดแจงเจอรักครั้งที่สอง รักครั้งแรกเขาเอาเงินเราไป พอเอาเงินเราไปเนี่ยเอาไปใช้หมดแล้วจะกลับมาแล้วมาอิจฉาอิจฉาแฟนใหม่เราพออิจฉาแฟนใหม่ปุ๊บท่านก็มุ่งมั่นไม่เอาแล้วฉันไม่กลับไปแล้ว ฉันไม่กลับแล้วฉันก็มีความสุขในครอบครัวของเราแล้วก็พยายามค้นหาทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้ลูกเรียนสูงๆครับผมแต่งงานมีความสุขนะครับผมจัดแจงไปเที่ยวในมูลรอบโลกทำสิ่งที่ท่านรักนะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็มีแต่เรื่องกรรมเข้ามาด้วย ถ้ามีเรื่องกรรมจะทำยังไงครับผมอย่าไปสนใจปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างครับผมนั่งถอนลมหายใจไป ครับผมยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีครับผมมามาดูกัน วันไหนที่มีโชคลาภที่สุดเลยนะสี่วันนะครับผมของเจ็ดวันเนี่ยก่อนอื่นเลยวันจันทร์แน่นอนวันจันทร์เนี่ยโชคใหญ่รางวัลใหญ่ ครับผมอย่างที่สองนะ อย่างที่สองวัน วันพุธนะครับวันพุธสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะโดนบันดาลเพราะฉะนั้นนะครับขูดเลขหรือทำอะไรก็แล้วแต่ท่านทำให้มันเฮงนะผมสังเกตดีๆฝันก็ได้ฝันให้แม่นเพราะท่านฝันแม่น ครับผมแล้วก็คนเกิดวันต่อไปนะครับคนเกิดวัน ศุกร์คนเกิดวันศุกร์นะครับโอกาสบุญกุศลวาสนามาอย่างเต็มเต็มขอทำนายอย่างนี้นะครับจะรวยจะรับทรัพย์นะครับแล้วก็คนเกิดวัน สุดท้ายก็คนเกิดวันอาทิตย์สี่วันนะแต่ไม่ใช่วันอื่นวันอื่นหมอซันเล่าไปแล้ว นะครับท่านก็ย้อนฟังหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ครับผมวันอาทิตย์อีกหนึ่งวัน นะครับถูกรางวัลใหญ่นะครับรวยเป็นสิบล้านร้อยล้านทำนายอย่างนี้แหละครับนะครับสิบล้านร้อยล้านบางคนบอกสิบล้านร้อยล้านเยอะไป ท่าน สมัยนี้นะกินข้าวจานละร้อยนะครับ นะครับ หมอซันไปกินข้าวที่กรุงเทพนะโอเรียนนะจานละร้อยนะก๋วยเตี๋ยว นะครับผมมันไม่ได้แล้วนะยี่สิบบาทมันแต่ก่อนนะไม่มีแล้วนะ นี่มันเงินมันสิบล้านมันน้อยแล้วนะซื้อบ้านหลังหนึ่งนะได้หลังเล็กก็ติดเดียวนะท่านมาซื้อกรุงเทพนะ ครับผมเพราะฉะนั้นเงินที่เขาถูกมันเป็นเรื่องปกตินะผมถ้าถูกต้องสร้อยล้านเลยไหมเอาไหมสร้อยล้าน แล้วผมสิบล้านมันเล็กไปแล้วผมท่านลองช่วยกันใช้วันละล้านก็หมดแล้วสิบวัน ครับผมเพราะฉะนั้นจัดแจงให้ดีจัดแจงให้ดีแล้วกันครับผมประหยัดก็อยู่น้อย มีน้อยใช้น้อยมีมากก็ใช้น้อยไม่ต้องใช้เยอะผมกินก๋วยเตี๋ยวก็ทำกับข้าวอีกกินเองก็ได้ครับผมลูกชิ้นโลก็สิบบาทร้อยแล้วหลายร้อยแล้ว ครับผมเพราะฉะนั้นจัดแจงให้ดีครับผมโชคชะตาท่านมีอำนาจอยู่ทุกคน นะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขระแวดระวังนะครับผมจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทำคุณงามความดีเอาไว้นะครับผมเยอะบุญกุศลจะหนุนนำเองนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามถูกใจคลิปนี้นะครับผมกดติดตามหมอซันด้วยครับผมแชมชื่อนะทุกคนนะสวัสดีครับ